สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มานำเสนอครับ ศาลเจ้าแม่นารีขี่ม้าขาว ระยะนี้ตำรวจน่าจะอยู่ในภาวะแขนขาอ่อนแรง ขโมยขโจรคงเริงเมืองกันน่าดู ยิ่งใกล้สงกรานต์ด้วยแล้ว ประเพณีเล่นสาดน้ำเป็นแม่เหล็กโลกดึงดูดทั้งคนไทยคนเทศ ให้ทยอยบ่าไหลมาไทย โจรทุกรูปแบบในคราบนักท่องเที่ยว มันจะฉวยโอกาสเข้ามาประกอบอาชญากรรมด้วย ในภาวะตำรวจกว่า สองแสน นายทั่วประเทศ ขาดหัวจากการเด้งแฝดของนายก คงจะสยองขวัญ จนเกิดอาการแขนขาอ่อนแรงอย่างที่ว่านั่นแหละ ฉะนั้นต้องพึ่งบริการรองนายกอนุทินชาญวีรกูล ในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทย นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองออกมาเป็นกำลังเสริมตำรวจ ช่วยกันตรวจรักษาสุขให้ชาวบ้านชาวเมืองด้วยเถอะ การนำฝ่ายปกครองทลายบ่อนบางใหญ่ที่ใหญ่จริง ใหญ่ทั้งบ่อน ใหญ่ทั้งแบ็กบ่อน สามสี่ วันก่อนนั้น สะเทือนสะท้านกันไปทั่วอาณาจักรบ่อน และอาณาจักรกินส่วยบ่อนทำเอาสีกากีนนทบุรีถูกโรคเด้งตั้งแต่ระดับผู้บังคับการลงมาตกเก้าอี้กันเป็นแถวๆ สุจริตชนบอกว่าอนุทินทำดี ตรวจผับ ตรวจบาร์ ตรวจยา ตรวจสถานที่ท่องเที่ยว เอาจริงกับทั้งฝรั่งเฮี้ยว ไทยโหด ทลายบ่อนแบบนี้ด้วยแล้ว ให้เอาอีก ก่อนคุยเรื่องอื่นรายงานให้ทราบว่า พรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทที่ล่าช้ามาร่วมปีนั้น เมื่อวานที่ประชุมสภาพิจารณาวาระ สองถึงสาม เสร็จแล้ว ผลโหวตเป็นดังนี้ เห็นชอบ สองร้อยเก้าสิบแปด เสียง ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบหก เสียง งดออกเสียง หนึ่ง เสียง ไม่ลงคะแนน หนึ่ง เสียง คือผ่านความเห็นชอบของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยเสียงข้างมาก ต่อจากนี้ส่งร่างให้วุฒิสภาพิจารณาต่อในอังคารที่ ยี่สิบหก มีนา คาดว่าเดือนเมษารัฐบาลเศรษฐาก็จะมีเงิน สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทได้ใช้ ไม่เกี่ยวกับเงินหาเสียงกู้มาแจก ห้าแสนล้านของเพื่อไทยนะ ดังนั้นแฟนๆเงินดิจิตอลคนละ หนึ่งหมื่น ที่แหงนถึงรอคอยนั้น คอยฟังนายกเศรษฐาเขาละกันว่า จะเอาเงิน ห้าแสนล้านมาจากที่ไหนมาแจก ถ้าแจกด้วยการออกพรบเงินกู้ คือกู้เงิน ห้าแสนล้านมาแจก พรบออกวันไหนก็ติดคุกทั้งครม.วันนั้น นายกเศรษฐาจะเป็นผู้เดินนำหน้าเข้าคุก เพราะผิดทั้งกฎหมาย ผิดทั้งนโยบายที่แถลงต่อสภา ผิดทั้งเงื่อนไขนโยบายหาเสียง เพราะแจ้งต่อกกต.ไว้ว่าไม่กู้แต่ดันกู้ อ้าว มาเข้าเรื่องกัน บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย เท่าที่สังเกต ทุกครั้งที่มีปัญหาต่อหน้าที่ราชการ มีสองอย่างที่เป็นวัตรปฏิบัติของบิ๊กโจ๊กคือ อย่างที่หนึ่ง เดินสายไหว้พระไหว้ผีไหว้ทุกที่ ที่ใครบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ต้องดิ้นรนไปให้สิ่งเหล่านั้นดลบันดาล แม้กระทั่งโกนหัวบวชก็ทำมาแล้ว อย่างที่สอง การลาราชการไปหลั่นล้าต่างประเทศ ตอนนี้เหมือนกัน ถูกเด้งเข้าทำเนียบรัฐบาลปุ๊บ ลางานไปธุรกิจส่วนตัว และเดินทางไปอังกฤษปั๊บ หมายความว่าเงินเดือนและสิทธิประโยชน์จากราชการที่เคยได้รับทุกบาททุกสตางค์ กูเอาทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียวคืองาน กูไม่เอา และไม่แยแสที่จะทำด้วย ตรงกันข้ามกับบิ๊กต่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ที่เด้งมาด้วยกัน เก็บข้าวของจากสตช.มาทำเนียบได้รับมอบหมายงานด้านจิตอาสา ท่านก็รับด้วยยินดีและขมีขมันทำ นี่คือความเหมือนที่ไม่เหมือนกัน ทางจิตสำนึกของบุคคลระดับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เบื้องลึกเบื้องหลังแต่ละคนเป็นยังไงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เบื้องหน้าที่เห็นมันเป็นอย่างนี้เป็นภาพสะท้อนที่วัดคุณภาพคนได้ ว่าอย่างนี้คู่ควรกับตำแหน่งผบ.ตร.หรือไม่ ซึ่งตอบไม่ยากไม่ใช่หรือ ไปอังกฤษบิ๊กโจ๊กไปถูกทิศถูกที่แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไปบนบานศาลกล่าว ให้ช่วยดลบันดาลใจนายกแท้นายกเทียมให้เปลี่ยนใจ จากที่ร้ายให้กลายเป็นดี ก็เจ้าแม่นารีขี่ม้าขาว ศาลเจ้าอังกฤษคนเดียวเท่านั้นที่เฮี้ยนและขลัง สั่งนายกแท้นายกเทียมได้ ฉะนั้นเที่ยวนี้บิ๊กโจ๊กหาโอกาสไปโขกศีรษะขอพรเจ้าแม่นารีขี่ม้าขาวให้ได้เชียวนะ เรื่อง set zero ที่บิ๊กโจ๊กกอดเอวกอดไหล่แถลงกับบิ๊กต่อนั้น เป็นเรื่องส่วนตัวคง set zero ได้ แต่เรื่องคดีอาญาว่าโดยการสมคบฟอกเงินเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ บัญชีม้า บัญชีหมาอะไรทั้งหลายนั่นนะมัน set zero ไม่ได้ เพราะมันเป็นคดีเข้าระบบตามกระบวนการกฎหมายอาญาแล้ว สถานภาพบิ๊กโจ๊กตอนนี้ นอกจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปช่วยราชการที่ทำเนียบ ยังเป็นผู้ต้องหาคดีสมคบฟอกเงิน ซึ่งเมื่อวาน ยี่สิบสอง มีนาคม หกเจ็ด ตำรวจสน.ทุ่งสองห้อง นำหมายเรียกตัวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ให้ไปรับทราบข้อหาสมคบร่วมกันฟอกเงิน และเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินถึงที่บ้านย่านวิภาวดีเป็นครั้งที่สอง แต่ไม่พบบิ๊กโจ๊กและไม่มีคนรับหมาย ตำรวจนำกลับไปไม่ได้แปะหมายที่บ้าน ก็หมายความว่าคดีเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master เป็นตราประทับหลังบิ๊กโจ๊กว่าเป็นผู้ต้องหาแล้ว ตามขั้นตอนนั้น เมื่อตำรวจออกหมายเรียกสองครั้ง ผู้ต้องหายังไม่ไปรับทราบข้อหา ครั้งที่สามจะเป็นหมายจับ เห็นอดีตนายตำรวจบางท่านบอกว่ายังไม่รับหมายเรียกก็ยังไม่ตกเป็นผู้ต้องหา ในฐานะที่ผมเป็นผู้ต้องหาชำนาญการด้านถูกหมายเรียกกว่า สามสิบ คดี จะรับไม่รับ จะรู้ไม่รู้ แต่เข้าสารบบผู้ต้องหาไปแล้ว เคยไปทำพาสปอร์ต คนอื่นแป๊บแป๊บเสร็จ แต่ผมนั่งรอเป็นชั่วโมง แล้วมีเจ้าหน้าที่เดินมาหาบอก ขอเชิญตามผมไปทางนี้นะครับ ไอ้ผมก็นึกว่าโอ้โห กูใหญ่ขนาดมีคนเชิญเชียวนะเนี่ย ตามเข้าไปถึงห้องหนึ่ง เขาส่งซองให้สามซองบอกว่า นี่หมายจับคุณ ทำพาสปอร์ตไม่ได้ มีสามท้องที่ กระบี่ที่หนึ่ง วังทองหลางที่หนึ่ง โรงพักดุสิตอีกที่ แจ้งจับไว้หลายปีแล้ว ทำเอาแขนขาอ่อนแรงไปเลย ยุคนั้น สมัยอยู่คลองเตย มีหมายศาลไปแขวนหัวซอยท้ายซอยแทบทุกเดือน ไม่เคยมีใครเซ็นรับ แต่ผมก็ตกเป็นจำเลยเต็มตัว ไม่ไปศาลก็ถูกศาลออกหมายจับ ส่วนที่เจ้าคุกไปใช้บริการตำรวจ ทางโรงพักก็ส่งหมายเรียกทางไปรษณีย์ลงทะเบียนมาที่สำนักงาน มีสิทธิ์ไม่ไปได้สองครั้ง ถ้าครั้งที่สามก็จะเป็นหมายจับ นี่ประสบการณ์เป็นจริงที่ผู้ต้องหาได้รับ ผมเห็นตำรวจนำหมายเรียกไปให้บิ๊กโจ๊กไม่พบตัวก็นำกลับ ก็สงสัยมาตรฐานปฏิบัติ ยิ่งบิ๊กโจ๊กซึ่งเป็นนายตำรวจเองก็อ้างไม่รู้ไม่เห็น ยังไม่ได้รับหมายจึงไม่ไป และว่ายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา แบบนี้จะให้ประชาชน เมื่อถูกหมายเรียกจะยึดมาตรฐานบิ๊กโจ๊ก อ้างกับเจ้าพนักงานและศาลบ้าง ท่านจะรับฟังไหม ผมว่าสน.ทุ่งสองห้องไม่ต้องเปลืองเวลา เปลืองน้ำมันรถ เอาหมายไปแจ้งต่อเจ้าตัวหรอก ออกหมายเรียกส่งทางไปรษณีย์แบบลงทะเบียน ในทางราชการฟรีด้วยซ้ำมั้ง จาหน้าซองถึงบิ๊กโจ๊กที่บ้าน ให้มารับทราบข้อหาตามวันเวลาที่ระบุ สองหนไม่มา หนที่สามก็ออกหมายจับเลย เท่านั้นก็สมบูรณ์ตามขั้นตอนกฎหมายด้วย มาตรฐานเดียวกันแล้ว ที่ปฏิบัติอย่างที่เห็นขณะนี้เป็นตัวอย่างไม่ดี ทั้งจากเจ้าพนักงานและทั้งผู้ต้องหา ทำนองสองมาตรฐาน ทุกวันนี้มันเละกันไปทุกระบบ ขนาดนักโทษเด็ดขาดไม่ต้องเข้าคุกสักวัน ยังได้รับการพักโทษ นายกรัฐมนตรีต้องไปโค้งคำนับ และบ้านนี้เมืองนี้ยังมีกฎหมายเป็นคือเป็นแปรค้ำยัน ไม่ให้บ้านมันพังลงมาได้หรือไม่ ตอบจิตสำนึกด้วยความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองกันเอาเองละกัน วันเสาร์ที่ปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ